เจะ โอเค ฮัลโหล
พี่พี่อาร์มครับ
ว่าว่า
ผมผมขอหนึ่งหนึ่งกับพี่หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ดิ
เพราะเพราะว่าผมผมต้องเล่นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยอะพี่ก็ผมให้เล่นครั้งสุดท้ายอะพี่
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
การเรียนผมตกอะครับพี่พ่อ
โอ้ เชีย
ได้ไหมครับพี่
เศร้าว่ะขนลุกเลยว่ะโอเคได้ครับได้ได้ได้
First blood.
ผมขอไม่พูดนะทุกคนแม่ง จะร้องไห้ว่ะ อ้าว เล่นไม่ออกเลยอ่ะ
First blood.
โอ้ย อยากจะบอกทุกคนว่านะครับผมน้องคิวคือเป็นเป็นคนแรกที่เข้ามาในแคนนี้เลยนะครับผมแล้วเขาก็อยู่นานที่สุดเลยนะครับ ผมคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาต้องแบบว่าเราต้องจากกันนะครับทุกคน
First blood.
โอ้ย
First blood.
ทุกคนเหมือนน้องเขาเล่นไม่ออกอะผมสงสารน้องเขาอะผมไม่อยากให้น้องเขาไปเลยอะแต่มันเป็นเหตุจำเป็นจริงๆอะ
First blood. First blood.
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
First blood. First blood. First blood.
โอ้ย เดี๋ยวคิวเอาคิว ฮัลโหล
โอเคครับพี่อาร์มขอบขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณเวลาที่ผ่านมาครับผมจะไม่ลืมพี่นะครับ ผมจะจำพี่ตลอดไปครับ
อีกไม่นานฉัน คงจะตายไปกับความรัก